สวัสดีครับอยู่ผม BenToZero วันนี้มาเล่น Good Tale Bad Dream นะครับ อยู่เกมแนวสยองที่น่ารักหรือเปล่าไม่รู้นะ ไปเล่นกันเลยดีกว่า แบบเกี่ยวกับการนอนที่ฝันร้าย ไปของเด็กคนนี้ ลุย เออมันคืออะไรเนี่ย หมดยากเหรอ ไม่ใช่อะอ่ะกดอันแรกก่อน โอเค มันคือเกมแนว ดับเบิลยู เอ ดี เดิน คือเราเดินในห้องแถวนี้ ขีด ขีดคืออะไรอ่ะ น่าจะเป็นเกี่ยวกับ โดนพบเจอมั้ง เนี่ยชิป เอออ๋อ เราต้องหา โอเค อ๋อ เราต้อง อ๋อ เราอยู่ตอนมืดอ่ะ เราจะไม่นี่ นะ นี่ เราจะเห็น ถ้าเราอยู่ตรงนี้น่า น่าจะตาย โอเค อันนี้คืออะไรอะ เก็บยังไงอะ กด F F อ๋อ เก็บ กด F เพื่อโยนเหรอ โอ้โห มันขับยากว่ะ กด F เพื่อโยน โอ้โห เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวร้อน วิ่งก่อนเลย โอ้ เชี่ย อ๋อ ห้ามเสียงดัง โอ้ อันนี้ห้ามเหยียบ ห้ามเหยียบใช่ไหม เก็บก่อน โอเค ก็ง่ายอยู่นะ เฮ้ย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  โอ้ อ๋อ โอ้โห เอ้ย อ๋อ มันอยู่ตรงนี้ ทำไงวะ โอ้ย อ่า ทำไงอ่ะ เฮ้อ อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น อ๋อเข้าใจแล้วกด G โอเคกด E เข้าประตู โอ้ยกว่าจะรู้ มาแล้ว โอเคเด็กเข้ามาแล้วเข้าประตู กว่าจะไอ้นี่ได้ ภาษามันไม่ใช่ภาษาอังกฤษ โอเค โอเคด่านสอง โอ้ หุยเชี่ยตัวอะไรวะ เออ เออเราต้อง มันอยู่ไหนวะ มันอยู่นี่ มันอยู่นี่มันอยู่นี่ โอ้มันเห็น มันเห็นมันเห็น เฮ้ยมีหมีด้วย ใจเย็น มันเห็นกูแล้วมันเห็นกูแล้ว มันเห็นแล้ว ประตูเปิดอยู่ไหนวะ ประตูเปิด เฮ้ย เฮ้ย ตรงนั้นมีทางตรงนั้นมีทางโอเค เข้าใจเกมแล้ว แต่ประตูอยู่นี่อยู่ซ้าย โอเคมันไปแล้ว อย่าติดดิ มันต้องการอะไร กล่อง กล่องกล่องกับบาสมันมาแล้วไอ้เหี้ย กล่องกับบาส โอเค วิ่งเร็วยังวะ เฮ้ย ตายกูตายกูตายอ่า มันมา วิ่งด่วนมันมาแล้ว โอ้ย โอ้ยกูจะตายแล้ว โอเค วิ่งด่วนโอ้โหวิ่งแม่งหมุน กูจะตายแล้ว ติดไอ้ห่ายาว อยาอยาอยา อยากูตาย กูตายกูกลัวตาย อืมเข้าใจแล้วมีอะไร โอเคครบแล้ว ครบแล้วมันตามหลังมาแล้ว เข้าประตู เอ้า เอ้า มันครบแล้วนี่ อ้าย มันยังไม่ครบเลยอ่ะ หรือวางตรงช่องวะ โอ้ย เออ ฟัก วางตรงช่องวะ เดี๋ยว รีก่อน มองไม่เห็นมันอะ โอเค โอเค ไปทางนู้น ลูกบาสกับจาน ก็ใช่ไง เออ ไอ้ห่า เข้าประตูแล้ว เรียบร้อย มันจะออกทางนี้เหรอ เอา อะไรวะ เอ้า โดนดึง อะไรอะ โดนดึง มันจะเหมือน หรือกูตายวะ อะไรวะ งง ต้องไปเช็คประตูก่อน หรือประตูมันย้ายที่วะ เออ โอเค ไปข้างบนรวน เจอแล้ว อ๋อ เหมือนเดิมอ่ะ What คืออะไรวะ อืม เออ เนี่ย ปักอะไรวะ เออ เข้าได้แล้ว โอ้ หา เกือบแล้ว โอ้ย แปลไม่ออก เอ้า What? โอ้โอ้ ที่ใหม่ ฟัก ใหญ่กว่าเดิมอีก โอ้ เป็นเดโม่เนี่ยเล่นยากให้หาย ห้ามเหยียบจาน เหยียบจานแล้วก็ตายเลย หาประตูยังไม่เจอเลย มันอยู่ไหนวะ อ๋อเจอประตูแล้ว ประตูต้องการโคมไฟกับหนังสือกับแก้ว โอ้โห มึงยังเห็นกูอีก ไม่โดนกูหรอก กูวิ่งเร็ว แมว โอเค โอเค แก้วกับ แก้วกับหนังสือกับ อะไรวะ แก้วแหละ แก้วเก็บก่อน แก้วอยู่นี่ แก้ว แก้ว มึงเก็บแก้วไม่ได้ไงวะ เฮ้ย โอ้ย ไอ้เหี้ยเร็วจังวะ กูยังไม่ได้กด spacebar เลย แก้วหนังสือโคมไฟ เออ แก้วหนังสือโคมไฟ แก้วหนังสือโคมไฟ แก้ว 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 กูถือก่อนเลย กูเก็บ เก็บ เออ หนังสือ หนังสือ โคมไฟนี่ โคมไฟ โอเค โคมไฟเก็บแล้ว มันอยู่ข้างบนวะ โอเค มันไปแล้ว มันไปแล้ว หนังสืออยู่ข้างบน ที่จำได้ หนังสือ อย่า เหยียบแก้วแล้วตายเลย โอเค หนังสือ โอ้ โอ้ย ไอ้ ไอ้ อะไร สา ตรงนี้ก็ไม่เข้าใจว่า มันมา แล้ว มันมาแล้ว มาทำไม ไม่เข้าใจเกมมันว่า กูต้องทำไงถึงมันจะเปิดล็อก กูก็เก็บของครบแล้วนะ หรือของผิด โอ้ยใกล้ ใกล้กูมาก โอ้โอ้โอ้ จุกตรงนี้ก่อน อืม อืม เจอมันยิ่งลดเร็วเว้ย โอเค เพิ่ม อ้าว แก้วธรรมดา ไอ้เฉยแก้วธรรม
Surprise, motherfucker.
แก้วธรรมดา แก้วธรรมดา มองผิด แก้วไหนวะ
A few moments later.
แก้ว แก้วไม่เห็นไม่รูปร่างแก้วเลย อ๋อ เจอแล้ว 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 เจอแล้วกูก็ตาย ตรงนี้ไอ้ห่า เห็นแล้ว อยู่ขวาสุด ห้างเอ้ย อันนี้จบแล้ว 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 นี่ต้องจบแล้ว นี่ไงแก้ว อีห่า โอ้ เดินแล้วก็ต้องเสียวอีก โอเค ตรงนี้ มันต้องมาตรงนี้ โอเค เราก็ขึ้นด้านบน รีหน่อย <coughs> รีไปประมาณครึ่งนี้ แล้วก็หยิบ ผีมันจะไม่มา รีนิดนึง นี่ไงเปิดได้แล้วนี่ เปิดเลย อันนี้ถูกแล้ว นี่ห่ามันนึกว่าแก้วกาแฟ โอเค เข้าไปแล้ว แปลไม่ออก โอ้ โอ้ แมปใหม่เหรอ อันนี้ ต้องมองดีๆแล้ว เก็บอะไรกูเก็บไปได้ไหม เออ กูเก็บไปก่อน หัวแม่งเป็นลูกบาสโอเคเจอแล้ว เจอผีเนี่ยแหละ จริงดิ กูหลบยังไงวะเนี่ย แก้ว เก็บแก้วก่อน แก้ว ไม่ใช่แก้วนี้ อ่า หลบ เก็บ โอ้โห ประตูอะไรครับ ประตูต้องการเป็ดเหล้ากระป๋องเหี้ยอะไรวะเนี่ย เป็ด ขวด เป็ดขวด เป็ดขวดอะไรวะ เจอเป็ดแล้ว ฉันเจอเป็ดแล้ว ฉันเจอเป็ดแล้ว เจอเป็ด เป็ดขวด มึงก็เก็บสิ โอ้ มันมาแล้ว มันมาแล้ว เป็นครูดาวตรงนั้นกันวะ ขวด ขวดอยู่ตรงไหนวะ วายอยู่ไหนวะ ข้างบน เดี๋ยวรีก่อน โอเค มันเห็นแล้ว ต้องไปขวด หาขวดให้ได้ นั่นแหละ อยู่แถวนั้นแหละ เชื่อเลยอยู่ข้างบน โอเค ไป ขวดอยู่ไหนวะ โอเค เจอแล้ว ฉันเจอแล้ว ฉันเจอขวดแล้ว ฉันไม่อยากเจอขวดแบบนี้ หา อ้อกูตาย กูตาย ไอ้เฮ้ย ผีอะไรมาตรงนี้วะ เป็ด ต้องการเป็ด จุก จุกมาสเตอร์ โอ้ย เป็ดยังหยิบยากเลย ฮา ลี จุก อ้าว อ้าว เสร็จกูดิ เออ เหลือเดียว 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 เห็นแล้วอยู่นี่ โอ้โห หยิบยากอีก ลี อืม แม่ง ไปตรงนั้นโคตร โคตรรวดเร็วเลย มันเห็นด้วย มึงเห็นกูตรงไหนวะ ไปแล้ว กูเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว มันตามมาเนี่ย ไม่ โอเค ไป โอ้ย ผ่านแล้ว โอ้ย อะไรเนี่ย อ้าว จบแล้วเหรอ โอเค จบแล้ว โอเค จบคลิป ถ้าใครชอบกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ไป